สวัสดีนะครับ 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 สวัสดีวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้กำลังแพ็คสมุนไพรแล้วก็จะส่งให้กับผู้ป่วยนะครับตามอาการนะครับ ท่านใดมีอาการยังไงนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ เราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ โทรเข้ามานะครับ เล่าถึงอาการว่ามีอาการอย่างไร เป็นมานานแค่ไหนแล้ว และก็เป็นระยะที่เท่าไหร่นะครับ แล้วมีอายุเท่าไหร่นะครับ อ่า ถ้าเป็นผู้ป่วยนะครับที่สามารถติดต่อเข้ามาเองได้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าจะได้ซักประวัติและก็อาการต่างๆ และก็สามารถวินิจฉัยและก็จัดสมุนไพรให้ตามอาการได้อย่างทันท่วงทีนะครับโรคภัยไข้เจ็บถ้าเราปล่อยไว้นะครับ อาจจะลุกลามบานปลายไม่รีบรักษานะครับบางคนบอกว่าแพงบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่กล้ารักษาไม่กล้าทานสมุนไพรนะครับแต่ว่ารักษากับอย่างอื่นหมดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่เสียดายนะครับ แต่ว่าแค่สมุนไพรบ้านๆก็จะเสียดายตังกันนะครับ บอกแล้วนะครับ สมุนไพรนะครับหายจริง แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ การหายและก็อาการจะดีขึ้นนั้นขึ้นอยู่กับระยะเวลาของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าธาตุนะครับของแต่ละคนนะครับไม่รู้ว่าจะปรับสภาพกับร่างกายกับสมุนไพรได้เร็วหรือว่าช้าขึ้นอยู่กับอาการ และก็การทานสมุนไพรและก็ปฏิบัติตนตามที่เราแนะนำด้วยนะครับ บางคนดื้อนะครับไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ มันก็เลยหายช้าหน่อย ส่วนคนที่หายแล้วก็ขอขอบคุณและก็ดีใจด้วย แล้วก็ช่วยบอกต่อด้วยขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรานะครับ ขอบคุณที่บอกต่อนะครับ ขอบคุณที่แชร์สิ่งดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ หายแล้วแล้วก็บอกคนรอบข้างด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงปู่ย่าตายายญาติพี่น้องต่างๆคนร่วมงานนะครับ ก็สามารถบอกกล่าวแล้วก็บอกต่อๆกันได้นะครับ การตัดสินใจนั้นนะครับเงินทองนะครับเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาได้นะครับ แต่ว่าสุขภาพดีๆนะครับ ต่อให้มีเงินเยอะขนาดไหน ถ้าสุขภาพไม่ดีนะครับ อาจจะ รักษาไม่ ตรงตามอาการนะครับ มีเงินแต่เสียดายไม่รักษาก็ไม่หายนะครับ มีเงินนะครับ ตัดสินใจรักษาแต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำก็หายช้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหายนะครับ อ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจก็สามารถ สั่งซื้อกันแล้วก็มีอาการยังไงก็โทรเล่าอาการกันได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ทางอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฤดูฝนสมุนไพรก็หายากมากนะครับ แล้วก็ แต่ว่าพยายามจะจัดให้ตามอาการและก็ตามคิวนะครับใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่ นะครับ อ่ายังมัวแต่ถามคนนู้นถามคนนี้คนที่เราไปถามก็ไม่ได้มาปวดไม่ได้มีอาการไม่ได้เป็นโรคนะครับอ่าอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นโควิดนะครับคนที่ว่ามีเงินเป็นพันล้านนะครับแต่ว่าเจอพิษโควิดเข้าไปนะครับก็ไม่มียารักษาเหมือนกันนะครับก็อาจจะตายได้ทันท่วงทีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเสียดายเงินทองนะครับไม่ตายเราหาไม่ได้ให้เรารักษาตัวให้หายก่อนนะครับอ่าค่อยๆรักษาค่อยๆทานไปนะครับอย่ารีบร้อนนะครับแล้วก็ทานตามคำแนะนำด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอทุกท่านนะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะครับถ้าสมมติว่าจำเป็นเหมือนผมนี้จำเป็นต้องออกไปส่งสมุนไพรให้ผู้ป่วยถ้าผมไม่ออกไปผมกลัวโควิดนะครับผู้ป่วยก็ไม่มีทางได้สมุนไพรไปทานและก็ได้รักษาอย่างทันท่วงทีนะครับผมจำเป็นต้องเสียสละนะครับผมก็มีครอบครัวเหมือนกันนะครับเป็นห่วงครอบครัวเหมือนกันออกไปส่งสมุนไพรก็อาจจะติดโควิดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ระวังเต็มที่นะครับก็ให้ถึงมือผู้ป่วยทุกท่านเลยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสนะครับล้างมือด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหายไวๆนะครับใจเย็นๆนะครับแล้วก็หายแล้วก็อย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับสวัสดีครับ